วันนี้พาพ่อกฐินมากินชาบูค่ะ birthday ย้อนหลังให้พ่อเขาหน่อย
เอาแล้วพ่อกับแม่กินชาบูกันแล้วถิ่นจะได้กินอะไรอ่ะ
โอ้โห ดึงดาวมาสุด นี่ไงแม่เตรียม VIF Jelly มาให้แล้ว
ว้าวว้าวว้าวแม่เตรียม VIF Jelly มาให้ถิ่นด้วยเหรอเนี่ยคนรู้หรือยังว่าวิปเขามีแบบเจลลี่สำหรับน้องหมาด้วยนะถิ่นลองชิมแล้วอร่อยมาก
ทุก ส่วนตัวแม่ชอบวิปแบบเจลลี่มากเลยค่ะ เพราะว่าน้องสามารถกินจากซองได้เลย ถ้าเราไปข้างนอกเราก็สามารถแกะให้น้องกินได้เลยค่ะ สะดวกแล้วก็ไม่เลอะด้วย
โอ้โหทำไมน่ากินขนาดนี้เนี่ยถิ่นทนไม่ไหวแล้วกินแล้วนะงำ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 โอ้ย VIF Jelly แซ่บไม่ไหว
นอกจาก VIF Jelly แบบนี้จะกินง่ายแล้วนะคะ
ส่วนผสมของเขาก็จะมีโอลิโกฟรุกโตสในทุกรสชาติค่ะ
ช่วยในเรื่องของระบบทางเดินอาหารแล้วก็บำรุงสายตา
รสชาติที่กระถินกินอยู่จะเป็น ดี สิบเอ็ด ค่ะ
ปลาทูน่าผสมถั่วลันเตาในเจลลี่
สำหรับสูตรนี้นะคะเขาจะใส่ ไฮ คิว เท็น ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย
ค่ะ
ระบบไหลเวียนของหลอดเลือดและก็หัวใจค่ะ นอกจากนี้เขายังมีวิตามินซีที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ
โอ้โหนอกจากจะอร่อยแล้วยังมีประโยชน์ด้วยถิ่นขอกินอีกได้ไหมอ่ะนะนะนะ
แล้วดูกระถินนะคะไหว้แม่รัวๆขนาดนี้เกินไปมาก แม่ต้องให้เพิ่มแล้วแหละ
แม่ให้ถิ่นหมดซองได้เลยเพราะว่า VIF Jelly เขาไม่ใส่เกลือไม่ใส่สารกันเสียด้วยดีต่อน้องหมาแน่นอน
ดี โอ้โห เรานี่นะมันเกินไปมากจริงๆกฐิน
เนี่ยค่ะ กินหมดไปหนึ่งซองก็นอนแหมะแบบนี้เลย
โอ้ยหนังท้องตึงหนังตาก็เริ่มหย่อนนี้ถิ่นไปก่อนนะบาย
คลิป